ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ คงเคยประสบปัญหาฝ้าเพดานที่ดูไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ฝ้าแผ่นเล็กรอยต่อเยอะ ฝ้ารอยต่อเยอะ แต่รอยต่อก็ดูไม่สม่ำเสมอ ฝ้าบางชนิดมี gap รอยต่อค่อนข้างห่างทำให้ต้องมีการซีลซิลิโคนใช่ไหมครับ การซีลซิลิโคนอาจจะทำให้ดูไม่เรียบร้อยยิ่งกว่าเดิมก็มี ฝ้าบางชนิด บิด โก่งงอ บวมผิดรูป พลิ้ว ซึ่งทางเราเองก็ได้ทราบปัญหานั้นดีครับ ที่ผ่านมานะครับ เราจึงพยายามมองหาวัสดุฝ้าเพดานที่เหนือระดับกว่าวัสดุอื่น ๆ ทั่วไป โดยมีความต้องการดังนี้ครับ ความต้องการฝ้าขนาดใหญ่ ความต้องการฝ้าที่มีความแข็งแรง และความต้องการฝ้าที่มีน้ำหนักเบากว่าวัสดุอื่น ๆ จึงเป็นที่มาของฝ้ารุ่นเมกะพัทซึ่งเมกะพัทมาจากนิยามคำว่า มากกว่าหรือเหนือกว่าครับสำหรับฝ้ารุ่นเมกะพัทนะครับ ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่พิเศษ ความหนาโดยรวมอยู่ที่ 15 มิลลิเมตร ผลิตจากอลูมิเนียมแซนด์วิชชนิดไม่ลามไฟ ไส้กลางเสริมด้วยโครงสร้างอลูมิเนียม honeycomb ช่วยให้แผ่นฝ้ามีความแข็งแรง เรียบตลอดตัว ไม่พลิ้ว ไม่แอ่นตัว และมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 5 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตรเท่านั้นครับ เนื่องจากเป็นฝ้าขนาดใหญ่ ความยาวมีความยาวมาตรฐานสูงสุดอยู่ที่ 6 เมตร แต่แผ่นฝ้ายังคงเรียบ เนียบตลอดตัว ช่วยสร้างความ strength ให้กับพื้นที่ และช่วยให้ environmental ในการออกแบบมีความ smooth และก็มีความ connect กัน ฝ้ารุ่นเมกะพัทสามารถใช้งานได้ทั่วทุกบริเวณเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Interior Exterior ด้วย Dominant และฟีเจอร์ต่างๆ ของฝ้ารุ่นนี้นะครับ จึงน่าจะตอบโจทย์ Architectural Concept ในการนำไปใช้บริเวณจุดที่ดึงดูดสายตา ไม่ว่าจะเป็น Drop Off Lobby Hall ขนาดใหญ่ รวมถึงสถานที่อื่น ๆ การเลือกใช้สีมีผลต่อพื้นที่ในการออกแบบเป็นอย่างยิ่งครับ ฝ้ารุ่นเมกะพัทจึงเลือกโทนสีที่เป็นกลาง เช่น ขาว silver dark grey รวมถึงเฉดสีอื่น ๆ ตามเทรนด์ในการออกแบบ เพื่อให้เข้ากับ Mood and Tone ตาม Conceptual Design ของผู้ออกแบบตามกาลเวลาปัจจุบันครับ การนำสัดส่วนที่แตกต่างของแผ่นฝ้าขนาดใหญ่ มาจัดวาง pattern ซ้ำๆบ้าง สลับบ้าง ช่วยให้พื้นที่ดูตื่นเต้นและน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ เพราะองศาการมองของคนเราจะมองเป็นภาพรวมในบริเวณฟลอร์ขนาดกว้าง ฝ้าเพดานจึงเป็นจุดดึงดูดสายตาอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างสำคัญ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของฝ้าเมกะพลัสกันครับ ฝ้ารุ่นเมกะพลัสเป็นฝ้าแผ่นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ผลิตจากอลูมิเนียม 100% โดยจะมีโครงสร้าง 3 ส่วนดังนี้ครับ ส่วนแรกผิวหน้าทำจากอลูมิเนียมความหนา 0.8 มิลลิเมตร ไส้กลางเสริมด้วยโครงสร้างอลูมิเนียม honeycomb ส่วนที่ 3 เป็นผิว backing ด้านหลังนะครับทำจากอลูมิเนียมความหนา 0.5 มิล เมื่อแซนด์วิชกันจะมีความหนา 15 มิลลิเมตร ซึ่งจะมาพร้อมกับ 2 ระบบการติดตั้งครับ คือระบบ Interior System และ Exterior System มาเริ่มที่ Interior System กันครับ เป็นระบบของฝ้าเมกะพลัสที่ใช้ในส่วนภายในอาคารครับ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าระบบ Clip In System ซึ่งจะเรียกตามลักษณะการติดตั้งครับ การติดตั้งจะเป็นแบบคลิปล็อก ติดตั้งแบบชนชิด สามารถถอดบำรุงเพื่อซ่อมบำรุงงานระบบได้ครับ โดยระบบภายในนะครับ จะมีขนาดมาตรฐาน 3 ไซส์ด้วยกัน โดยจะมีหน้ากว้าง1เมตร20 เท่ากัน แต่ความยาวจะเริ่มที่เมตร20 2เมตร40 และ3เมตร60 สามารถเล่น custom random กันได้ครับ ระบบ Exterior System เป็นระบบที่ใช้งานภายนอกครับ ไม่ว่าจะเป็น Drop Off ชายคา ที่ต้องพบเจอกับสภาพลมฟ้าอากาศจำเป็นต้องมีการยึด fix ติดตาย เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าระบบ F-Fix System โดยจะมีตัวอลูมิเนียม Extrusion 3 มิลลิเมตรเป็นตัวช่วยยึดจากด้านหลังครับ ติดตั้งแบบ Dry Joint เลือกติดตั้งได้ 2 แบบครับ แบบ gap 2 มิล แล้วก็แบบ gap 10 มิล ไม่ต้องมีการซีลซิลิโคน โดยระบบ Exterior ครับ จะมีขนาดเริ่มตั้งแต่หน้ากว้างเมตร20 ความยาวจะเริ่มจาก 4 เมตร 5 เมตร และ 6 เมตร เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของฝ้ารุ่นเมกะพลัสครับ การออกแบบอเนกประสงค์ ลักษณะการเก็บงานนะครับ ฝ้ารุ่นเมกะพลัสจะมีลักษณะการพับขอบเสมอแผ่นมาจากโรงงานตามรูปแบบที่ 1 นะครับ แต่หากหน้างานมีรูปแบบการดีไซน์แบบพิเศษ ก็สามารถ groove พับเข้ามุมในลักษณะต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ลักษณะของหน้างานได้ครับ ลักษณะการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการพับ การตัด การเจาะ การเสาร่อง ฝ้ารุ่นเมกะพลัสก็สามารถทำที่หน้างานได้โดยง่าย โดยเครื่องมือช่างมาตรฐาน และนี่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เราเอามาให้ดูครับ ว่าหากเราจะพับแผ่นฝ้าเมกะพลัสนะครับ เราก็สามารถ groove ด้านหลังแผ่น แล้วก็สามารถพับแผ่นเมกะพลัสขึ้นมาได้โดยง่ายครับ จะเห็นว่าลักษณะหัวมุมนะครับ สันมีความคม เนี้ยบ แล้วก็ไม่มีความผิวเลย เอามาเพื่อตอบโจทย์บางวัสดุที่ยังไม่สามารถทำได้ดีครับ ด้วยลักษณะการทำงานที่ง่ายดายนะครับ ก็จะช่วยให้ประหยัดแรงครับ ประหยัดเวลาในการทำงาน ต่อมาเรามาดู Project Reference กันครับ ภาพที่เห็นนะครับ เป็นโถงทางเข้าอาคารทิปโก้จากดีไซเนอร์ P49 ครับ โครงการนี้นะครับ เราได้ใช้ตัวฝ้าอลูมิเนียม honeycomb ขนาดเมตร20คูณ2เมตร40นับว่าเป็น image ที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นฝ้ารุ่นเมกาพัทโดยเรามีแนวคิดว่าจะดีกว่าแค่ไหนครับ ถ้าภาพที่เห็นเนี่ยฝ้ามีขนาดยาวขึ้น และรอยต่อฝ้าเนี่ยดูน้อยลง จึงเกิดเป็นผลงานต่อมาครับ โครงการนี้นะครับเป็นโถงทางเข้าอาคารวณิสาชิดลม จากดีไซเนอร์ P49 เช่นเดียวกัน ก็ต้องขอขอบคุณทาง P49 เป็นอย่างสูง ที่ได้เลือกใช้ฝ้าอลูมิเนียม honeycomb ทั้ง 2 โครงการเลยนะครับ โดยโครงการนี้นะครับเราได้take long span ความยาวที่ 8 เมตร เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งความยาวเดิมมาตรฐานแล้วเนี่ยยาวแค่ 6 เมตรเท่านั้น จะเห็นว่าแผ่นฝ้าดูยาวขึ้น รอยต่อดูน้อยลง ดูsmooth แล้วก็ดูสบายตายิ่งขึ้นใช่ไหมครับ และต่อมานะครับขอยก reference จากต่างประเทศนะครับผมเป็นอลูมิเนียม honeycomb ที่เป็นวัสดุใกล้เคียงกับตัวฝ้าเมกะพัทอยู่ที่สนามบินซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จะเห็นว่าในต่างประเทศนิยมใช้ honeycomb กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มอาคารสาธารณะ เนื่องจากว่าเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีเปอร์เซ็นต์การนำกลับมาใช้ใหม่มากกว่า 95-98%ครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือนวัตกรรมใหม่ สินค้าใหม่ที่มีชื่อว่าฝ้าเมกะพัทที่ผลิตจากอลูมิเนียมแซนด์วิชชนิดไม่ลามไฟ ไส้กลางเสริมด้วยโครงสร้างอลูมิเนียม honeycomb ช่วยให้แผ่นฝ้ามีความเรียบ เนียบตลอดแผ่น แข็งแรง และมีน้ำหนักเบา สามารถใช้งานได้ทั่วทุกบริเวณเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Interior Exterior ทางเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งในงานออกแบบ ที่ช่วยให้งานออกแบบมีความสวยงาม grand หรูหรา สร้างคุณค่าให้กับงานสถาปัตยกรรม เพราะเราคือผู้พัฒนาสินค้าและบริการสำหรับอาคาร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัย และทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ